พบกันกับ Raibradder Gamer นะฮะ โอเค โอเคครับ วันนี้ครับ ผมก็จะโปรโมทเซิร์ฟกันอีกแล้ว เซิร์ฟผม เซิร์ฟที่ว่าคุณ Nick อัดลงไปนะครับ นะฮะ ซึ่ง เฮ้ย มันไม่ lag เว้ย อ่ะ นี่ก็แอดมินนะฮะ ตามนี้จ้ะ อ้าว แล้วป้ายบอกกดไปไหน มีปัญหา เอ่อ อ๋อแบนพิมพ์ค้าง เออ เอาเถอะ เออนะฮะ ซึ่งเราจะมาเล่นในเซิร์ฟตัวเองกันดีกว่านะฮะ วันนี้ครับ สอน ที พี ฮะ ให้คุณ Nick มาดูเอาเองนะฮะ ว่าการ ที พี ทำยังไง นะครับ ขั้นแรกครับ ต้องหาจุดที่เราจะ ที พี เขาฮะ ไม่อ่ะ เออ ไม่ lag ครับ ไม่ lag เซิร์ฟเปิด shader เต็มที่ฮะ และก็แปลกแล้วครับ อ่า ตรงนี้แล้วกันนะ โอเค อยากรู้ที่ผมก็ทับ วี หนึ่ง นะฮะ ผม ผมทับเขียนทับอย่างเงี้ย หาง่ายดี เขาก็จะบอกว่าอยู่ตรงนี้นะ โอเค เฮ้ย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  ไม่ใช่ละ แม่มาสวัสดี คนละเรื่องแล้ว อยู่ไหน อยู่ไหน มาให้จัดการ อยู่ไหน เดี๋ยวเดี๋ยว สอนแล้วฮะ สอนแล้วนะ อีกคลิปหนึ่ง ขาย ขาย เหรอครับ ไม่เอาไปแล้ว นั่นจะแบนทิ้งนะเนี่ย หมั่นไส้ นะ นี่เขาก็วับเป็นนะฮะ คือเราสองคนอะทำมั่วๆ นะฮะ ซึ่งได้เฉยเลย นะจะ อ่ะ นี่อะไร คุก คนทำผิดกฎ บอกเลยว่าไหนกฎ โอ้ยเดี๋ยว อุตส่าห์มีคุกนะเนี่ย อืม คุณอยากออกกล้องขนาดนั้นเลยเหรอ คุณอัดเองก็ได้นะ จริงๆ แม่ อ้าว โอ้โห ดีมากเลย ช่าง ดูว่าเราจะมาแกล้งคุณ Nick กัน โอเคฮะ ทับพิมพ์ ที พี จะ ที พี แค่เขียนเลยครับ ผมจะ ที พี คุณ Nick โอเค ไปตรงนี้ ที่สองเก้าหก เดาๆครับ เก้าสามอ่ะ อีกที่หนึ่ง หนึ่งสี่เจ็ด ไปแล้วครับ ไปไหนอ่ะ คุณ Nick ไปไหน <laughs> เอ้ย ไปไหนอะ Nick อยู่ไหน อุ้ยมาแล้ว <laughs> เออ นะฮะ อ่า สอนวาร์ปผู้เล่น เออ พร้อมกับโปรโมทเซิร์ฟนะฮะ แล้วก็ผมทำอะไรดี เซิร์ฟเรา โอเค คือเซิร์ฟเราไร้ ไร้ มันอาจจะไร้ซึ่งสาระเลยนะ นะครับ ทำเซิร์ฟ ทำเซิร์ฟ โอเค พรุ่งนี้ผมเรียนปิดจ้า เพราะพี่มองคนอื่นเขาสอบนะจ๊ะ ผมเลยสบาย นิดนึง นะ ก็นี่ครับ ผมว่าจะทำจุด spawn ตรงนี้แต่คือมันไม่เอาอะนะ ผมทำเป็น warp spawn มาบนนี้ได้เลยนะฮะ คือเนี่ยฮะ จะบอกข้อมูลทั้งหมดอยู่ตรงนี้ เอาแล้วไง ลืมทำจุดกลับ หายเอ้ย warp กับเขียนทวิตแล้วกัน นะ ก่อนจะ warp ครับ ต้องโฉบไว้ก่อนครับ เล็งผ่านช่อง เออ ไอ้ ตบอะไรไปวะ อ่า พังเลย นะฮะ โอเค บักบักอีกแล้ว อ๋อ สร้างทันทีเชียวนะเออ ทำอะไรเนี่ย นะ กูอยากรู้ว่าทำอะไร คุณทำอะไรอ่ะ จริงๆ งง โอ้เป็น <laughs> ซุ้มเลยเหรอ อ่านยาก เหรอ เป็นซุ้มเลยเหรอ จะเก่งไปมั้ง ผมก็ไร้สาระนะ เซิร์ฟเป็นเซิร์ฟแบบ <laughs> ไร้สาระนะจ๊ะ นี่ครับ <laughs> อย่างเมฟ มีคุก ดันไม่มีกฎจำมากๆ นะฮะ โอเค อะไรวะน่ะ เอ้ย เออ แล้วนี่ผมมาทำอะไรไร้สาระเหรอ ไม่ใช่ฮะ ก็สอนมาพูดเล่นไปแล้วนะเมื่อกี้ แล้ว ทำอะไรกันดี เดี๋ยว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  ลาพิษสวยจัง เอ้ย ไปแกล้งคนนี้ดีกว่า นะฮะ อยู่เซิร์ฟนี่ผมชอบแกล้งคนอื่น เพิ่งรู้เหรอ มันใหญ่นานแล้ว มันสุดจะใหญ่เลยแหละ เข้าใจไหมมันสุดจะใหญ่เลยอะ แม่ ทำไปได้ อ๋ออ๋ออ๋อตรงนี้ตรงนี้ อ๋อแหลกกระตุก เกือบปล่อยพื้นแล้วไหม <laughs> ว่าแล้วเชียว มันเหมือนจะบั๊กหรืออะไรนะฮะ ก็ไม่รู้อ่ะ โหไม่เดินมาวะ อันนะ รอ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  คลิปนี้ครับหาสาระยังไม่ได้นะ บอกเลย จะไปไหนแล้ว อ้าวไม่มาอีก เอาไงเนี่ย เล่นงี้เลย เล่นเงี้ยอะ เอาดิ ดักอะ เออ เอาเออนะมันทุบได้โอ้ เดี๋ยวมาเซต survival เลย อ่า นะฮะ เออ ทำไมช่วงนี้คนรัสเซียเหม็นเข้ามา เนี่ยครั้งก่อนเข้ามาเกลียนเลย รีเซิร์ฟไปสามรอบแล้วนะ กฎของเซิร์ฟนี้ ทำไมคุณพี่ไม่บอกว่าทางนี้ด้วยอ่ะ โอ้แล้วที่ผมมาทำไมวะเนี่ย มาเพื่อไร้สาระ นะฮะ โอ้ ทำป้ายดีฟ้า ดีกว่าฮะ เดี๋ยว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  ตรงไหนดีตรงไหนดีตรงไหนดี ตรงนั้นมันเป็นจุด warp warp จากข้างบน รายละเอียดรายละเอียด ป้ายกันติดป้ายประกาศอ่ะ เอาไม่มาอีก ตรงนี้เลย นะฮะ เป็นไง พิมพ์ไปเลยช่องทางติดต่อฮะ จำสัญลักษณ์นิดนึงว่าติดต่อทางไหน อ่ะ เขียนตัวเบิ่มเบิ่ม YouTube ครับ อ่า ผมก่อนเลยอ่ากอล์ฟคุง ก็คือ Raibradder เอา The Gamer จ้า เอ่อโอ้ยกระตุก ให้คนนี้มาเขียนก่อนครับผมเขียนไม่ค่อยถูกชแนลเขา คนนี้ เป็นมาช้าจัง มานี่สิ ตามจาบายจ้า เขียนด้วยนะเออ ใส่ใส่สีเสียงฟองครับเสริมช่างโล่ง ไปทำรูปปั้นเลยดีกว่าไปผมว่ามันโล่งเกินไปแล้ว เดี๋ยวผมทำรูปปั้นดีกว่า ทำอะไรเดีย ยังอ่ะนี่เค้กเหรอ นี่เค้กเหรอ โอ้ ถ้าไม่เขียนบอกนึกว่าเอ่อพวก อืม คุณนี่ก็ชอบจังเลยการลายตาเนี่ย นี่ครับเดี๋ยวช่วยครับ เดี๋ยวเขาจะหาว่า ไร้ซึ่งสาระในคลิปนี้ นะฮะ หมายความว่าหาสาระไม่ได้เลยนะฮะ ถูกยุบไม่ได้ไม่ได้ ผมว่าจะเลิกอัดเถอะนะ นานเกินก็ไม่ดีครับ นานเกินเขาไม่ให้ลง เสียฟรีเลยนะ เดี๋ยวผมค่อยทิกแท็กทิกว่า แท็กคุณแท็ก ไอ้พูดไม่ออก แท็กคุณ Nick ไปด้วยเฮ้นะ มาไปปิดคลิปก่อน ไม่ไหวจริงๆ นะฮะไม่ไหวจริงๆคือแหลกเกินไหมห้ามใช้กฎนะครับอย่าลืมอันนี้ของผมนี่สำคัญมากห้ามใช้ห้ามใช้กฎ <laughs> ไม่ใช่ ห้ามใช้มอดโอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย